ไม่ไปอย่าประกาศ อ้าวไปนั่งลงสับบัดเนี่ยโอ้ยเนาะ ไปนั่งกอดของบัดเนี่ยเอาขนมไอ้จอดอยู่ข้างหลังไอ้จอดนั่นน่ะ มีกุ้งแม่ถุงหนึ่งด้วยน่ะ นี่ นี่ขนมพี่เหมียวนี่เห็นไหมขนมพี่เหมียวปุกใหญ่เลย ขนมพี่จอดกับพี่แจ๊คก็มีโน่นไงอยู่ข้างหน้าหนูนู่นนะ อันนี้ให้พี่เหมียวด้วยนี่แม่ซื้อมาให้พี่เหมียวกินด้วย พี่เหมียวก็อยากกินขนมเหมือนกันนะลูกเนาะ มันดื้อบ่ซื้อให้บ่ได้ดอกขนมนั่น บ่อ่อยเขาบ่ได้ค่ะสั้นปลุก ปลุกแต่ตีสี่เสมอ ตื่นขึ้นก็ต้องมากินขนมกัน ก็เหมือนกับเลี้ยงเด็กอะเนาะมันต้องมีขนมไง นั่นเขาก็กัดทุกสิ่งทุกอย่างนะกัดโซฟากัดเกือบกัดนั่นกัดนี่กัดกล้องไปทั่วล่ะ ไม่เคยขาดนะขนมหนึ่ง อย่างละสามสี่อย่างเลยขอบัดนี้ขอกินเบิดละขอเบิดละขออยู่นี่แหละมันคือเด็กน้อยนี่ล่ะ เลี้ยงหมาหน่อยก็ซ้ำเด็กน้อยล่ะ แต่พี่แจ๊คนี่เฒ่าแล้วก็มักกินขนมคือเก่า นะลูกเนาะไปไปขนมปะ ซื้อขนมไม่เพิ่นก็ไปซื้ออาหารแมวเนาะ <laughs> ไปซื้ออาหารหมาอาหารแมวขนม มาให้หมา มันเลยเบิดสองร้อยกว่าเหรียญ <laughs> เบิ้งเบิ้ง แต่มันบ่หลายมันก็ โอ้ย มาเบิ้ง ลุกขึ้นเร็วๆแม่เอานี่มาให้เนี่ยอุ้ย อันนี้เก็ดเหรียญผมได้เนี่ย เบิ้ง หูหูหมูนี่เก็ดเหรียญผมได้เบิ้งแม่เอาให้เบิ้งมาไป แม่เอาให้ <laughs> นางเขานางเขา โอ้คือนางถ่าดีแท้นางเรียบร้อยแท้พุ่นน่ะ มันสิได้ขนมมาอ้ามันสิได้ขนมมา ได้ขนมเหรอลูกโอ้ได้หูหมู พี่แจ๊คกับพี่แจ๊คได้หูหมูเหรอลูก ให้แม่กินด้วยได้เปล่าหืม ให้แม่กินด้วยได้ไหม ได้ขนมเยอะแยะเลยนั่นน่ะมีแต่ขนมขนมแมวปุกใหญ่ แล้วก็ขนมหมาอีกสามอย่าง <laughs> วันนี้ซื้ออาหารเฉพาะหมา <laughs> หมากับแมว หมวยจอดนะ เอ้ยพุ่นน่ะ น่ะ หอมแม่ใหญ่เลยแม่ซื้อมาให้นั่น พูดน่ะพี่แจ็ค กินหูหมูผู้ละอันพุ่นน่ะบื้ย ละเก็ดดอลลาร์พุ่นเนี่ย กินของแซ่บแซ่บแม่ก็อยากกินน้ำหนูเด้ให้แม่ชิมน้ำได้บ่นอ จอดให้แม่ชิมด้วยได้ไหม อ่าให้แม่ชิมด้วยได้เปล่า เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะเขาอบเนาะเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งแหน่ ของแท้ได้ได้นี่เขาอบมาพุ่นน่ะ หอมอยู่หอมอยู่ อืม หูใหญ่ๆซะล่ะเป็นตาแซ่บอยู่ โอ้สิได้ลักน้ำบักจอดไปใส่แกงใส่สิลักไปใส่แกงขี้เหล็กอยู่นี่ ลักเอาหูหมูคนไปใส่แกงขี้เหล็กอยู่เนี่ย ให้แม่ไปใส่แกงขี้เหล็กสักอันได้ไหมจอด หืม ขอไปใส่แกงขี้เหล็กได้ไหมไปตาแซ่บเถอะพุ่นน่ะ ไปใส่แกงขี้เหล็กซะบ่ ก็สิแซ่บข้างนอกพุ่นน่ะพ่อใหญ่แจ็ค ฟ้าวกินฟ้าวเบิดแล้วมาขอใหม่ได้บัดนี้เด็กน้อยมื้อนี้ เอาหงายหน้ามันขึ้นสิเอา ไปกัดกิน กินเด้อไอ้แจ็คหมดแล้วนะไอ้แจ็คมาแย่งกินนะทีเนี้ยกินเร็วๆเข้า แจ็คมาแย่งแน่ละทีเนี้ย มันก็ถัดมาตรงนี้สิเอา เอาหูให้ เฮ้ยนี่เบิ่งหูนี่เบิ่งหูหมูเอา <laughs> อันเอาคนละอัน โอ้หูใหญ่เลยอันนี้หูหมูโชว์สิจอด